Worada เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องหอมที่สกัดน้ำหอมจากธรรมชาติ เลือกใช้วัตถุดิบที่อยู่ในท้องถิ่นในจังหวัดเพชรบุรีต่อยอดเพิ่มมูลค่าเกิดความมีมาตรฐาน สามารถที่จะเป็นสินค้าที่อยู่บนเครื่องบิน สามารถส่งออกต่างประเทศได้ ช่วงที่เรียนจบใหม่ๆเนี่ยกำลังมองหาธุรกิจที่เป็นธุรกิจของเราเองก็เลยไปศึกษาตลาดเราก็เลือกที่จะไปรับจ้างขายของในงาน OTOP เราก็เห็นสินค้าหลายๆประเภทไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้หรือของหัตถกรรมพบว่ามันมีความน่าสนใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์ในเชิงธรรมชาตินำองค์ความรู้เหล่านี้มาผสมผสานกับองค์ความรู้สากลในเรื่องของอโรมาเทอราปีหลังจากนั้นมาเนี่ยเราก็ทดลองทำผลิตภัณฑ์ด้วยการใช้เองตัดสินใจที่จะทดลองทำขายในตลาดอาร์ตตลาดคนเดินลูกค้าส่วนใหญ่ชอบและรู้สึกว่ามันเป็นสินค้าที่แปลกและแตกต่างซึ่งณขณะนั้นเนี่ยเราบรรจุคำศัพท์คำว่า cooling oil ลงไปในผลิตภัณฑ์อโรมา ตัวของ Worada เองเนี่ยเราก็ไปดูสินค้า OTOP ว่ามันต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้างในการที่เราจะทำสินค้า OTOP หนึ่งก็คือมันต้องมีผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่นสิ่งที่เราเลือกใช้เนี่ยในจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยมีพวกพืชสวนครัวเป็นหลักก่อนนะครับเช่นมะนาวแป้นตะไคร้มะกรูดเรื่องมะนาวแป้นเนี่ยเป็นเรื่องที่โดดเด่นมากในจังหวัดเพชรบุรีเนื่องจากว่าเป็นพืช GI ของจังหวัดเป็นเส้นทางที่ทำให้เราเนี่ยเริ่มต้นในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ตั้งแต่การเลือกวัตถุดิบพัฒนาสูตรพัฒนาคุณภาพของการผลิตการพัฒนาสินค้าเนี่ยนำไปสู่ผลิตภัณฑ์ OTOP 5 ดาวได้รับคัดเลือกให้เป็นผลิตภัณฑ์ OTOP ขึ้นเครื่องสามารถที่ส่งออกไปได้ทั่วโลก ในช่วงที่เราได้รับคัดเลือกให้เป็นผลิตภัณฑ์ OTOP ขึ้นเครื่องเนี่ยปรากฏว่าลูกค้าเนี่ยเมื่อนำสินค้ามาเปิดกล่องออกมามันไม่มีน้ำมันอยู่ในนั้นเลยสาเหตุมันเกิดจากบรรจุภัณฑ์ปิดไม่สนิททำให้น้ำมันที่อยู่ในขวดเนี่ยระเหยหมดเลยจึงเป็นที่มาของ Cooling Oil ที่เป็นขวดอลูมิเนียมซึ่งปิดได้สนิทที่สำคัญสามารถรีไซเคิลได้ ความสำเร็จเนี่ยเราไม่ได้มองแค่ยอดขายเพียงอย่างเดียวแต่เรามองว่าสิ่งที่เราได้ให้กับชุมชนเนี่ยมันมีอะไรบ้างทำยังไงให้สินค้าของเราเนี่ยมีประโยชน์กับผู้บริโภคไม่ทำร้ายกับแหล่งที่มามุมมองของ Worada คือการเชื่อมโยงกับชุมชนแล้วก็สภาพแวดล้อมต่างๆให้มันช่วยเหลือซึ่งกันและกันประเทศไทยเนี่ยมีวัตถุดิบท้องถิ่นหลากหลายแล้วก็มีความน่าสนใจให้เราไปศึกษา Worada เองเนี่ยก็ไปศึกษาในวงกว้างขึ้นเพื่อนำวัตถุดิบเหล่านี้มาแปรรูปให้เกิดความหลากหลายของผลิตภัณฑ์